อย่าตึบและอย่าพลาด ถ้าพลาดปุ๊บไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้สงกรานต์อีกหรือเปล่านะทำให้ดีที่สุดแค่ตามคลิปเนี้ยผิวแบบปังแน่นอน กูต้องเฉิดฉายเข้าใจปะรู้สึกว่าสมัยเนี้ยผิวยิ่งธรรมชาติเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเงี้ยผมว่าผิวดูสวยกว่ายิ่งดีกว่า เคยเห็นคนที่เปลี่ยนแล้วแบบ shading ปึ๊กตาปึ๊กคิ้วปึ๊กแต่งหน้าตึบตึบแบบตัวแม่อย่างนั้นอะถ้าหน้าหนาเกินไปแบบหนาตึบโดนน้ำปุ๊บคือใบบอลกิ้งเลยทาแล้วพื้นที่เป็นสีเหลืองเกินไปเสื้อผ้าทุกคนอะจะเปิดถ้าวันนี้คุณดูคลิปต้องเสร็จปุ๊บคุณเดินไปเซเว่นคุณได้ของแล้วคุณมาแต่งได้เลยเพราะฉันลองละมัน work อันนี้คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับนะเธอรู้แค่ช่องเราเลยนะ no sponsor นี่ได้ตอนนิดนึง เออเอออันเนี้ยควรจะมีกันน้ำว่าผิวโคตรสวยเมื่อเราโดนน้ำ
อุ้ยแรงเกิน
มันหมดยุคแต่งหน้าหนาไปสงกรานต์แล้วเข้าใจป่ะตอนเนี้ยมันต้องเบาบอกเลยว่าลุคเนี้ยอยู่ พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนเพลงมา
มาใหม่ละละนะนองการเราร้องทำนองเพลงโทนนอยดื้อเนหน้าทน
น้องเป็นสิ่งใด ทุกคนครับมาช้าแต่มานะเพิ่งนึกได้ว่าวันนี้คือวันสงกรานต์สางกรนซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สิบสามเมษายนใครจะไปคิดว่าปีนี้ได้สงกรานต์ได้อะ <laughs> แต่ปีนี้ครับสามารถเล่นสงกรานต์ได้ ดีใจมากเลยวันนี้จะมาไม่ได้สอนแต่ว่าแต่งแบบนี้นะครับไปสงกรานต์แล้วก็เอาจริงก็รอดนะจริงๆอ่ะจะให้เลือกสองอย่างตอนนี้ว่าจะ step เดิมที่ยังเคยแต่งหรือจะเอาสิ่งที่มันหาง่ายในเซเว่นเพราะจะหาง่ายเซเว่นเนี่ยต้องรู้สึกว่าถ้าวันนี้คุณดูคลิปต้องเสร็จปุ๊บคุณเดินไปเซเว่นคุณได้ของแล้วคุณมาแต่งได้เลยเนาะ
ใช่
มันก็ง่ายงั้นเอาแต่งหน้าในเซเว่นนั่นแหละถามทำไมเสียเวลาไปกี่นาทีตะเกียซึ่งวันนี้นะครับทุกคนนั่งคิดเลยว่าคือใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าปกถ้ามีรอยสิวเยอะละถ้ามีสิวเยอะละอะไรเงี้ยมันแบบเยอะแยะมากมายก็คิดว่าเอาไงไปสู้ไม่หรือถอยหรืออะไรยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยก็คิดได้ว่าสมัยเนี้ยต้องว่าถ้าหน้าหนาเกินไปแบบหนาตึบนะเดี๋ยวนี้เขาชอบว่าชอบตึบๆกันเนาะโดนน้ำปุ๊บคือใบบอลกิ้งเลยเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้แบบนั้นแบบสมัยก่อนกับสมัยนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันรู้สึกว่าสมัยเนี้ยผิวยิ่งธรรมชาติยิ่งแบบเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเงี้ยต้องว่าผิวดูสวยกว่ายิ่งดีกว่าวันนี้ต้องแนะนำบอกกันว่าคลิปนี้นะ no sponsor แล้วก็มีรอยสิวเหมือนกันเดี๋ยวจะลองบอกว่าใช้อะไรตามขั้นตอนนะครับทุกคนนะบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ของในเซเว่นแต่ว่า feel ว่าให้พื้นฐานมันดีแล้วกันแล้วคือไม่ได้โอ๊ยหน้าดีแล้วนี่ก็จะมาทำแบบให้มันแบบว่าไม่ต้องปกปิดมากไม่เกี่ยวนะครับทุกคนอันเนี้ยให้ดูเลยว่าผิวมันเป็นผิวจริงแล้วมันกันน้ำได้จริงๆอ่ะขั้นตอนแรกหนึ่งไม่ต้องทาอะไรบำรุงไม่ต้องทากันแดดควรทาไหมจริงๆควรทานะแต่ว่าตอนนี้ใช้กันแดดของในนี้ไปเลยนะครับทุกคนนะอ่ะใช้ตัวแรกเลยตัวนี้คือ อี อี แตงโมนะครับทุกคนอันนี้ เอ สิบห้าสิบ ด้วยจริงๆตัวนี้เคยใช้อยู่นานมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่ามองผ่านมองข้ามไปว่ามันไม่ได้ปกปิดแต่จริงเป็นพื้นผิวหน้าที่มันดีมากแล้วก็กันน้ำด้วยมาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ตั้งใจจะบอกทุกคนคือ มันมีหลายครั้งมาที่ทุกคนจะพลาดเว้ยสมมติว่านะทารองพื้นที่เป็นสีเหลืองเกินไปพอมันเหลืองปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นเวลาโดนน้ำปุ๊บมันไหลเลยเว้ยทุกคนแล้วเสื้อผ้าทุกคนอ่ะจะเปิดพอมันเปิดปุ๊บคนนี้แบบอ่ะโป๊ะไปใหญ่ดูเป็นคนแบบเฮ้ยอะไรอ่ะหนูเข้าใจปะเคยเห็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบว่าหน้าใสๆแล้วอยากไปปะแป้งปะมันจะเป็น feel แบบแตกต่างจากคนที่แบบแต่งหน้าตึ๊บๆแบบตัวแม่อย่างนั้นอ่ะเอออ่ะดูนะทาไปเลยอย่างนี้เนื้อมันจะแตกตัวเป็นน้ำๆนะครับทุกคนแล้วก็ทาแบบนี้เลยคือทาเหมือน feel เหมือนบำรุงเลยนะทุกคนนะมันจะแบบยังไม่ได้ปกปิดนะไม่ต้องตกใจคือทาไปก่อนเป็นเหมือนแบบเป็นพื้นก่อนหนึ่งรอบปีนี้ปีแรกที่เล่นได้แต่ว่าทุกคนต้องเฉิดฉายแล้วทุกคนอาจจะดูแลตัวเองดีประมาณนึงแบบสองปีที่ผ่านมาหน้ากูแบบกูว่ากูดีนะแต่ปีเนี้ยกูต้องเฉิดฉายเข้าใจปะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าตึบและอย่าพลาดถ้าพลาดปุ๊บไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้สงกรานต์อีกหรือเปล่านะแต่ปีนี้ได้เล่นปุ๊บทำให้ดีที่สุดอ่ะเสร็จแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือลงเป็นแบบเป็นแบบเป็นพื้นก่อนหนึ่งรอบเห็นปะว่ามันยังคงเป็นผิวอยู่นะทุกคนนะแต่ฝั่งนี้คือแบบก็จะดูแบบว่าดูซีดลงแต่ดูผิวอยู่เห็นปะฝั่งนี้อ่ะดูนี่ นี่ เห็นไหมไม่ต้องเสียดายนะซองหนึ่งไม่กี่บาททุกคนลงไปเลยยังไม่ต้องสนเรื่องปกปิดเน้นผิวดีไว้ก่อนเคยในเกมมี่ป่ะที่ผิวดีๆอ่ะเขาได้ไม่แต่งหน้าเลยแล้วต้องเป็น feel เหมือนไม่ได้แต่งหน้าแบบเฮ้ยอย่าเล่นพี่ไม่อย่างนั้นนะเข้าใจปะแต่เรารับได้ทุกสถานการณ์เนี่ยมันจะดูขาวเวอร์มากเลยทุกคนแต่เวลาเขาเกลี่ยเสร็จใช่ไหมดูนะทาปุ๊บใช่ปะนี่ สังเกตว่ารอยสิวยังอยู่ครบนะทุกคนแต่ผิวหน้ามันจะดูมีความกระจ่างใสแล้วหนึ่งรอบแคมตามคลิปเนี้ยผิวแบบปังแน่นอนเพราะฉันลองละมัน work อ่ะต่อไปให้ทุกคนอ่ะเราบอกของเฟลอนะครับตัวเนี้ยคือบัตรเฟลอตัวเนี้ยบอกกันว่ามันรอดทุกสถานการณ์ทุกคนดูจากการใช้งานของแตงนะเป็นหลุมจริงๆคือต้องใช้บ่อยมากแล้วต้องรอกันน้ำคือมันกันน้ำแบบเฮ้ยดีกว่าที่คิดไว้เพราะฉะนั้นเนี้ยรอบเนี้ยลงไปเลยลงแบบลงเยอะๆไปเลยนะครับทุกคนนี่แบบนี้จริงๆผู้ชายก็เบามือหน่อยนะครับทุกคนไม่ต้องลงเยอะมากจริงๆลงนิดหน่อยเวลาโดนน้ำเนี่ยกำลังกระจ่างใสดูแบบดูเลือดฝาดนะครับทุกคนนี่ลงไปเลยเฟอร์นี่คือชอบจริงอ่ะแล้วเนี่ยถ้าทุกคนทุกคนมีสี on the beach ของเฟอร์ตรงนี้ด้วยอ่ะจริงๆก็สามารถตัวนี้ทาทับไปอีกทีนึงได้นะครับทุกคนเขาจะเป็น feel แบบนี้ทุกคนดูนะทาบริเวณหน้าแก้มนิดเดียวนะไม่ต้องไปถึงโคนแก้มนะครับประมาณนี้
ปะอันนี้ไปแบบไวทุกคนนะดูนี่
เสร็จแล้วปุ๊บให้หยิบอันนี้มาอีกรอบนึงแล้วทาเข้าไปแต่รอให้มันแห้งนิดนึงนะทุกคนนะเวลาโดนน้ำอ่ะทุกคนบอกเลยนะผิวมันจะแบบผิวมันจะปัวอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปหนามากเพราะต้องรู้สึกแล้วต้องเคยแบบที่ผ่านมาแบบโอ้โหขนาดกูดูผ่านรูปมึงรู้เลยว่าหน้ากูหนามากน้ำนี่คือแทงไม่เข้ามือถือกาแบบปุ๊บหน้าแห้งไม่รู้หน้าจริงยังไม่รู้ว่าตอนสงกรานต์นะเพราะแบบมันโดนแต่รองพื้นโดนแต่อะไรเงี้ยอ่ะต่อไปเราจะเน้นบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนบริเวณตรงนี้แล้วก็หน้าผากเนี่ยไม่ต้องเยอะมากเพราะจริงๆหน้าผากเป็นจุดที่เราไม่ได้ยุ่งกับมันอยู่แล้วนี่นะครับทุกคนใช้วิธีการปาดนะครับทุกคนแล้วก็กดแล้วความเคล็ดลับคืออีตัวอีตัวเนี้ยมันเป็นสีขาวใช่ไหมพอมันโดนกับตัวแก้มอ่ะทุกคนมันเหมือนจะรวมเป็นแบบเวลากดช่วงหน้าแก้มอ่ะแก้มมันจะอมชมพูขึ้นแบบสวยมากต้องบอกตรงนะสวยมากๆถ้าคุณมีที่บัตรบัตรอะไรอยู่แล้วคุณสามารถใช้บัตรอันนั้นได้นะทุกคนแต่ว่าบัตรอันนี้จะติดอมชมพูไม่ได้ติดอมม่วงมากอ่ะดูนะเนี่ยดู แล้วก็หน้าผากผิวหน้าจะดูขาวเลยป่ะแต่แก้มมันถึงเป็นไรแต่แก้มยังดูชมพูอยู่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้ตั้งใจใช้วิธีการดูนะเอาบัตรเฟอร์เนี่ยขยี้มืออย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลยแล้วเอาไปขยี้กับตัว อี อี ที่เหลือหลังมือแบบนี้อันนี้คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับนะเธอรู้แค่ช่องเราเลยนะนี่ผสมเลยต้องค้นพบแล้วปีนี้เราต้องใสๆว่ะเออมันต้องแบบหน้าขยี้หน้าเข้าใจปะนี่ลงไปบริเวณหน้าแก้ม
ใสๆ
แค่นี้ก่อนเอาแค่สองชั้นก่อนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับทุกคนใช้คอนซีลเลอร์ที่คุณมีอยู่อะไรก็ได้ต้องใช้เป็นของลาการ์ดนะครับทุกคนเป็นลาการ์ดเบอร์ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ หนึ่งแบบนี้ถ้าอยากได้ความธรรมชาตินะทุกคนนะไม่ต้องลง contour เยอะเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีการลง contour เยอะเกินไปอ่ะทุกคนบางทีมันเห็นชัดเว้ยทุกคนว่าแบบมันเป็นกรอบสีน้ำตาลหน้ากรอบสีน้ำตาลอะไรเงี้ย
ก็คือมันเป็นกลางวันด้วยแหละ
เออซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าตอนคืนมันยังอยู่ไหมมันก็มีความใสอยู่ทุกคนทุกคนต้องนึกภาพความจริงว่าเวลามันเวลามันเปียกใช่ไหมทุกคนมันจะมีความแบบใสๆบางอย่างอยู่ถ้าสมมติเปียกปุ๊บแล้วหันปุ๊บอะเคยเห็นคนที่เปียกแล้วแบบ shading ปึ๊กตาปึ๊กคิ้วปึ๊กแล้วแต่เด็กบางคนที่ผมเปียกๆแล้วแบบว่าหน้าใสๆแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยโอ้โหเราก็ไม่ feel นั้นไม่ใช่ feel แบบตึ๊บแต่แล้วแต่คนนะใครจะตึ๊บๆแบบใสฝ่อไปก็ได้ขวดคอนซีลเลอร์ของเรานี้ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับทุกคนกดลงบริเวณใต้ตานี่ใต้ตานิดนึง นี่เห็นไหมมันจะมีความกลืนๆซึ่งตรงนี้แหละจุดนี้ทำให้เราดูไม่ไม่โดนน้ำหายไปแล้วทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะคนเราคนแต่งหน้าตึบๆอ่ะเราโดนน้ำเปียกปุ๊บมันจะแบบใต้ตามันจะดูดำๆแล้วมันจะดูแบบโอ้โหนี่หน้าไปละอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคงแค่ใต้ตาเอาไว้พอส่วนอื่นเนี่ยอีอีแตงโมมันทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสอยู่แล้วนะครับทุกคนจริงๆมีอีกแบรนด์ที่สามารถใช้ได้นะ Maybelline Fit Me ใช้ได้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกคือมีอมเหลืองกลัวว่ามันจะเปิดนิดนึงแต่ก็จริงเคยใช้ก็ไม่ได้เปิดนะทุกคนนะแต่เราก็ safe safe แล้วกันนี่ดู เห็นไหมตึบแล้วแล้วใช้ตัวนี้นะครับทุกคนปิดพวกสิวด้วย นี่ แค่นี้เลยถ้าตอนไหนไม่ได้มีสิวไม่ต้องไปแบบแกขอหน่อยได้ป่ะไม่ต้องเอาแค่พอปกปิดนิดหน่อยมีสิวได้ไม่เป็นไรทุกคนแต่ถ้าใครเยอะมากๆก็สามารถปิดได้เยอะมากเอาตามความมั่นใจอันนี้คืองานผิวประมาณนี้ทุกคนก็ผิวเริ่มฉ่ำเลยป่ะแต่จะเห็นว่าแก้มจะไม่ดูชมพูมากนะแต่ทุกครั้งที่หันซ้ายขวาจะมีความชมพูแบบทั้งพวงนี้เลยทุกคนเห็นป่ะซึ่งทุกคนสามารถเติมได้อีกนะถ้ากลัวถ้าสมมติว่ากลัวว่าอุ๊ยพี่หนูว่าปากซอยไม่เห็นหนูอะอ่ะเติมอีกเติมจมูกนิดนึงก็ได้ให้มันดูแบบมาแล้วผิวดูแบบโอเคมากเรียบร้อยนะครับทุกคนกับงานผิวเดี๋ยวเราไปไปงานคิ้วซึ่งงานคิ้วเนี่ยบอกตรงว่าคิดอยู่นานมากเพราะเราพลาดมาแทบทุกปีเว้ยทุกคนคือเราแบบจัดเข้มจัดหนาจัดแคจัดเข้มจัดเข้มจัดหนามาตลอดทีเนี้ยแต่ว่าหลายๆคนจะรู้ทรงคิ้วของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อออกครีมครีมนิดนึงละกันเพราะว่าครีมเนี่ยมันจะกันน้ำนะทุกคนแต่ถ้าผงอ่ะจะไม่ค่อยกันน้ำแต่ถ้าถามนักเองนะต้องใช้เป็นตัวที่เขียนคิ้วนะครับทุกคนของแบรนด์ฟิตนะครับตัวนี้นะครับทุกคนนี่แบรนด์ฟิตนะครับแล้วก็ใช้เป็น Maybelline นะครับ Hyper Curl นะครับทุกคนของ Maybelline ตัวนี้จะตกใจนะคือเริ่มที่ Maybelline ก่อนปัดคิ้วถ้าที่เรามีคิ้วอยู่นะถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองขั้นตอนต่อไปเลยสมมติเรามีคิ้วปัดก่อนเคลือบคิ้วไปก่อนหนึ่งรอบ นี่ ถ้าใครที่มีคิ้วอยู่แล้วบ้างนะก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันต่อไปคิ้วเนี่ยทุกคนเราจะใช้วิธีการแบบเติมตรงนี้นึงฟังนะเวลาเติมอ่ะอย่าหนักมือเด็ดขาดนะทุกคนนะเล็งดีๆแบบโอเคค่อย มันหมดยุคแต่งหน้าหนาไปสงกรานต์แล้วเข้าใจปะตอนนี้มันต้องเบาเบายังดูของจริงวันจริงกูไปเจอสมมติไปเจอกันที่บางแสนนี่ไปเล่นบางแสนนะไปเจอกันจริงปุ๊บกู shading ปึ๊กเลยงงเลยคนแบบเอ้ามึงสอนไม่ใช่อย่างนี้นี่เออไม่ใช่แต่ว่านี่จะมาสอนให้แบบเบาๆไงเราช่วยในการปิดแค่แบบเห็นไหมว่ามีร่องว่างอยู่ทุกคนแล้วก็ปิดร่องว่างของเราไปเห็นไหมมันก็จะเต็มเต็มมากขึ้นนะครับแล้วก็หัวคิ้วก็เบาๆเนี่ยดูมีคิ้วแล้วทุกคนนะแต่ที่สำคัญคืออยากใช้จริงๆทุกคนเป็นสีสีดำนะทุกคนนะมันก็จะทำให้ดูแบบธรรมชาติกว่านี้นะครับถ้าสีน้ำตาลบางทีมันก็ดูแบบแต่งไปโดยเฉพาะผู้ชายนะแต่ผู้หญิงก็สีน้ำตาลได้เนี่ยพอละประมาณนี้พอแล้วพอเรามีคิ้วสีน้ำตาลไปกับคิ้วถึงรอบเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอเคเราต้องตรงไหนต่อเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยตรงหัวนิดนึงแล้วก็ตรงปลายนิดนึง ทุกคนครับนี่ดูคือไปคิ้วบางๆประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากจริงๆถือว่าเยอะยังก็ถือว่าเยอะได้บางคนนะแต่เรารู้สึกว่าแบบนี้กำลังดีเสร็จแล้วปุ๊บปล่อยให้หน้ามันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเติมการเติมปากซึ่งการเติมปากจริงอะต้องบอกกันตรงนะว่าแล้วแหละตัวคือหลุดเว้ยทุกคนหลุดแต่ว่าต้องลองอันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยถ้าไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะมันอยู่แล้วปากไม่เป็นคราบด้วยคือลิปของพี่กระแตลิปพี่กระแตตัวนี้นะครับต้องใช้เป็นของสี The Sun เอ้ย The Moon หรือ The Sun ว่าจำไม่ได้นี่ ใต้อะไรอย่างเงี้ยเออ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  นี่เห็นไหมก็จะได้แบบดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนจริงๆสามารถเอาแบบที่ติดติดนิ้วเนี่ยเติมเติมตรงแก้มนิดหน่อยนะครับทุกคนมันก็จะไม่แบบสีดูแบบเออและ item ที่รู้สึกว่ามันต้องมีในสงกรานต์นี้แน่ๆเราเคาะแล้วดีๆพี่เจนนี่อันเนี้ยควรจะมีเพราะหนึ่งการน้ำแล้วผิวโคตรสวยเมื่อเราโดนน้ำเกลี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นจุดๆแล้วหยุดไม่ได้ เห็นไหมว่ามันดูแบบสดใสมากยิ่งขึ้นมันดูแบบว่าไม่ได้แบบเยอะมากจนเกินไปนะทุกคนเสร็จแล้วนะครับทุกคนต้องใช้เป็นของศรีจันทร์นะครับเป็นแป้งผสมรองพื้นของศรีจันทร์จริงๆแป้งผสมรองพื้นเนี่ยก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ต้องคิดว่าจำเป็นนะถ้าใครรู้สึกว่ามันเบาแค่นี้ไปแล้วจริงแค่นี้ก็ได้แต่อย่าจับหน้าเด็ดขาดมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านได้แต่อันนี้สำหรับเวอร์ชันที่คนที่อยากจะโดนแบบโดนแป้งสาดหน้านะครับน้ำตาสาดใจสามารถตัวเนี้ยกดใต้ตาได้ดูนะอันนี้เป็นจันเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับทุกคนนะสีเบจนะครับทุกคนมันก็จะไม่เห็นปะตามันดูแบบตึบขึ้นนิดนึงแต่ยังคงความแบบอมเหลืองๆให้เราหน่อยและที่เหลือเนี่ยทุกคนขยี้ใส่มือก่อนแล้วกดที่เหลือเนี่ยทั่วหน้าแบบนี้จริงๆแป้งผสมพื้นของอะไรก็ได้นะทุกคนที่คุณใช้อยู่เลยต้องว่ามีอยู่แล้วกดกดใช้เวลากดกับมันหน่อยนะครับทุกคนให้มันกดเข้าผิวจริงๆแค่รอบเดียวพอไม่งั้นมันจะหนาเกินที่อย่างที่บอกแหละและนี่คือผิวของแตงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งมีความปกปิดนะครับแล้วก็มีความแบบเห็นบ้างสีรอยสิวบ้างก็จะมีอยู่นะแต่ผิวเนี่ยธรรมชาติกว่าแล้วทุกคนลองดูนะว่าเดี๋ยวต้องโดนทดสอบกันน้ำจะเป็นยังไงไปดู after นะครับทุกคนเป็นยังไงนะครับทุกคนหนึ่งสองสาม และนี่นะครับก็คือลุคในวันนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าแบบแบบใสๆเบาๆนะครับทุกคน
อุ้ยใส่มาก
ใส่ว่าสวัสดีครับพี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยมันไม่ได้แบบหนักมากรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันเหมาะกับการที่เมื่อก่อนต้องแต่งหน้าแบบตึ๊บๆด้วยกันแบบทาแป้งผสมรองพื้นทาทั้งแบบน้ำทาทั้งคอนซีลเลอร์มันอัดอัดอัดรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เราต้องปฏิวัติใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยขอให้คลิปเนี้ยให้คนเห็นมากที่สุดนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดู
อุ้ยน่ารักอ่ะ
before after กันว่ามันดูธรรมชาติแล้วใสขึ้นแต่ไม่ดูเยอะขึ้นจริงไหมไป มาครับทุกคนเดี๋ยวไปทดสอบการกันน้ำกันว่ามันกันน้ำกันแป้งได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนนะบอกว่าลุคเนี้ยอยู่ไป มาทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบการกันน้ำดู
ปกติปะ
ตื่นเต้นอ่ะคือแบบดูไม่หนาเกินเนาะมันดูแบบดูเป็นผิวจริงๆที่แบบว่าเวลาไปไหนมันดูแบบใช่ปะ
ใสใสมันใสใส
อ่ะสมมติเป็นแม่อย่างเงี้ยแม่เจอผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าตึบๆกับผู้หญิงใสๆเดินมาผมเปียกๆเนี่ยเคยเห็นหน้าใสๆที่แบบอย่างงี้ปะแล้วเปียกๆมาอย่างเงี้ยแม่อยากปะแป้งคนนั้นปะ เออเห็นไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยนะครับทุกคน
เอาเลยไหม
อ่ะนี่รอบแรกก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อนนะก่อน กูให้ฉีดหน้า
เอามันแรงเกินเดี๋ยว
ตัวเปียก
กลัวมือเจ็บ
กูให้ฉีดหน้าให้ฉีดหน้า อืม พอแล้วรอบหนึ่งอ่ะอย่าเอามือไปจับนะทุกคนอ่ะเป็นไงดูใสขึ้นเยอะ
น้ำกลิ้งบนใบบัว
มีไหลปะเอาเรื่องจริง
นะไอของเขาไม่ไหลมีแต่น้ำเป็นหยดๆอุ้ยแบงค์มันมันไบกว่าเดิม
ไบรท์เอาต่อไปรอบสองหนึ่งสองสาม
แบบโดนเยอะๆเงี้ยนะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ อ่ะตอนนี้แบบหน้าอย่างเงี้ยอ่ะดูเป็นไงบ้างเอาเรื่องจริงเราเสื้อ
ว่ามันสว่างกว่าตอน
ใส่เสื้อขาวมาเพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบมันไม่มีความไหลนะครับทุกคนไม่ไหลออกมาเลย
มันสว่างกว่าตอนที่เดินออกมาอีก
อ่ะอ่ะต่อไปสิ่งที่ต้องว่าต้องเจอแน่ๆถึงทุกปีจะห้ามว่าแบบห้ามปะแป้งแต่อันนี้อ่ะแต่ว่าก็เดินอยู่
อืม เดินเดินอ่ะเดินเดินมาเที่ยวอุ๊ยหล่อจังขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
เอ้ย
โอ้โหแต่ว่านี่มันแบบอันนี้แม่เบาไปไหมของจริงอ่ะ
ของจริงไม่มีใครมาอย่างนี้หรอก
ของจริงสมมตินะสมมติอีกอีก moment หนึ่งอันนี้ moment แรกก็ได้ละค่ะ
อุ้ยปะแป้งหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะอันนี้คือเลเวลสองต่อไป advance ละ
ต่อไปแบบเถื่อนๆเลยอะ
แบบสวัสดีครับ
สุดหล่อ
หล่อยังอ่ะปะอีกปะอีกโอ้ยแบบเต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 
เออคอเคอ เออเออเออ
เฮ้ยเมื่อกี้น้องครับดูครับโอ้โห พี่ครับขอขอล้างหน้าหน่อยครับคือผมแบบมันเยอะจริงๆ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะแล้วคือกูเป็นทุกบทเลยเหรอ
โอเคครับพี่ ขั้นตอนคืออย่าเอามือลูบหน้าดูนะหนึ่งซ้ำ
พวกแล้ว
อ่ะดู คุณจะรู้สึกแบบว่าอุ้ยมันยังใสอยู่เว้ยเห็นป่ะ
เออใส่อยู่ขาวมาก
เออเห็นแล้วล่ะเราแก้เป็นไงยังดูอมชมพูอยู่อยู่ความชมพูแบบเรื่อยๆเบาๆอ่ะต่อไปสมมติแบบคนเราไม่โดนแป้งรอบเดียวอยู่แล้วที่แบบเข้าที่เบียดเข้าที่ชลมุน
อุ้ยคนนั้นหล่ออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ค่ะ
ขอปะแป้งหน่อยนะคะ
แล้วมันก็เดินไปเลยเหรอแม่งทำกูแรงเลย
อุ้ยอุ้ยกลับมาอีก
อุ้ยเจอกันอีกแล้วอ่ะสุดหล่อ
สวยขึ้นด้วย
สวยขึ้นสวยขึ้นจะใส่ข้าวผมทำจมูกมาแต่จมูกเป็นรู แล้วเรื่องขาวเกินใครจำกูได้บ้างตอนนี้
น่ารักอ่ะ
เออต้องมีทรงผมต้องมี
เออผมผมต้องโดน
อ่ะดู อ่ะดู เป็นไงบ้างยังดีอยู่ไหม เออไง
เห็นไหม
เห็นไหม
ทุกคนพูด
รอบสุดท้ายอันนี้จะต้องหนักเลยหนึ่งสองสาม
อุ้ย แรงเกิน
เดี๋ยวนะ จะได้ไปขอน้ำล้างหน้ายังไงนะ ผมรักจากแม่แต่แน่แน่ ล้างเลยหนึ่งสองสาม นอกกดกดตาเลยนะเผื่ออยากขยี้ตา เนี่ยจะให้ดูว่าแบบมันก็ยังดูแบบมีความขาวใสอยู่นะครับเนี่ย เห็นปะมันก็มีความแบบ ใสๆอยู่นะครับทุกคนดูใกล้ๆได้เลยนะดูดิเห็นปะเคยเห็นเด็กหนุ่มเด็กสาวที่เดินไปแล้วแบบหน้าใสๆแบบอย่างนั้นอ่ะเออนี่แหละสิ่งที่อยากให้เป็นโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็คือหลังจากที่หน้ามันเริ่มแห้งนะครับทุกคนนะแต่ผมแล้วยังเปียกอยู่นะทุกคนดูผิวหน้าแต่ยังดูแบบเห็นปะยังมีความใสๆมีความแบบเคยได้เป็นคราบแป้งนะครับทุกคนแต่เห็นว่าผิวหน้าโดยรวมคือยังแบบมีความแบบใสๆอยู่ถ้าสมมติคุณเติมลิปเติมอะไรก็คือจบอ่ะลองเติมลิปหน่อย
แก้มจมูกอะไรอะ
นี่ดูดิ คือเติมเลยแล้วคือจบเลยกลายเป็นเด็กมัธยมอีกครั้งคือผิวยังใสอยู่เลยทุกคนเห็นปะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเป็นมากกว่าแบบหน้าเหลืองหรือหน้า shading หนักๆนะครับทุกคนก็ลองมาแต่งตามกันดูนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนนี่ดูใกล้ ใสมาก ไปที่สงกรานต์ปีนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม